เสียงอะไรมันจะจ้อแจ๊ะตลอดเลย ให้รู้แก่ใจนั้นมา ก็บ่ต้องหา คำอ้าง ดูสิ เป็นยังไง ดูสิว่าเสียงไปไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมเสียง เสียงเพลงมันไม่ไป เสียงเพลง บลูทูธไม่ไป หมุนอยู่นี่แหละ โอ้ย ฮัลโหล test test มันจะเช็คยังไงล่ะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล test test เอ้ย ทำไมหมุนจังเลย ฮัลโหล test ไม่ work ไม่ไป เสียงไม่ไป มีแต่เสียงกุกกุกกักกัก มีแต่ช็อตแคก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 ตลอดเวลา ที่เสียง ขยับโต๊ะทำไมมาดังเข้าจัง ฮัลโหล เสียงขยับโต๊ะดังดีจริงๆ ฮัลโหล test ซาวดนตรี ที่ซาวดนตรีไปดีจัง ไม่ใช่ซาวดนตรี เสียงกุกกุกกักกักดังดีจัง เป็นอะไรเนี่ย สาวดนตรีไม่ไปในไลฟ์ ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่ แต่หนุ่มสุพรรณคนนี้เดินขึ้นเวทีซูเปอร์สตาร์ ฟ้าดินปรบมือพอได้ยินชื่อสา มาเป็นราชาลูกทุ่ง บ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกล ฝากเพลงไปคอยรับใช้ ในทุกซอกใจนะอาปาลุง เสียงมีมนต์คลังคอยส่งกำลังแรงใจบำรุง หลอกควันแรงงานในกรุง กล่อมทุ่งพฤกพงดงดอย รักน้อยๆแต่ขอให้นานนาน บ่อยครั้งครับท่านถ้อยคำหวานที่แฟนรอคอยสายันจึงไม่ลับฟ้าตลอดเวลาคือยังเลื่อนลอย โอ้ยสาวดนตรีไม่ไปทำยังไงก็ไม่ไป พอพอ ไม่ work ไม่ work